ตัวนี้ไข่แล้วนะครับเป็นตัวเมียแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ ลักษณะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ เป็น วันที่สิบเก้า ตุลาคมนะครับปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็มีเรื่องที่จะมาชี้แนะให้น้องๆมือใหม่นะครับ ว่า ดูนกนะครับมีน้องๆถามมาเยอะนะครับบางอาจารย์ก็ได้เล่าไปแล้วแต่เขาคงไม่ได้ยินนะครับได้ฟังนะครับก็ จะเล่าให้ฟังว่าเรื่องนก นกตัวผู้ตัวเมีย มีลักษณะแบบไหนนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ดูตัว ดู หัวดู สร้อยคอดูขานะครับแล้วก็ดู สรีระร่างกาย ลักษณะอาการนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีนกตัวผู้และตัวเมียมาให้ชมนะครับแต่ผมไม่จับนะครับ วิธีดูนะครับ ดูแบบผิวเผิน ก็คือ ให้พี่น้องดูลักษณะนะครับเริ่มเริ่มเลยนะครับลักษณะตัวนะครับ ว่า นกตัวเมียนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาเอากรงมาให้ดูนะครับอันนี้คือลักษณะตัวเมียนะครับเนี่ย นี่คือลักษณะตัวเมีย ดูลักษณะนี่ครับ ตัวเมียตัวนี้คือนกตัวเมียสองกุกนะครับสามแจมนะครับมีสามบ้างเป็นบางครั้งนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นตัวเมียนะครับให้ดูใกล้ๆเลยก็ได้ครับเนี่ย นี่เป็นนกตัวเมียนะครับ ดูลักษณะใกล้ๆ เป็น ตัวนี้ไข่แล้วนะครับเป็นตัวเมียแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ ลักษณะ หางตัวก็โตอยู่นะครับแต่หัวเขานะครับหัวเขาจะน่าจะแหลมๆนะครับหน้าแหลมๆคอกิ่วๆนะครับ สร้อยคอก็ลักษณะขาก็แดงๆขาไม่อุ้มไม่อวบไม่อุ้มนะครับไม่ไม่ใหญ่นะครับนิ้วก้อยนะครับก็ ไม่ไม่พองนะครับไม่ไม่ หัวหัวนิ้วก้อยไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับคือตัว เมียนะครับถ้าจะให้ดู ถ้าจะให้ดูแบบ ลักษณะว่า ให้ดูแบบ ชัดเจนนะครับไม่ดูนะครับจับเลยนะครับจับคือชัดเจนเลยว่า ตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนี่ก็คือนี่นี่ตะเกียบนะครับ เอาเอาผมจะนั่นตะเกียบให้ฟังนะครับเรื่องตะเกียบ นี่คือตะเกียบสองอันที่อยู่ด้านล่างนะครับนี่คือนี่คือปลาย ตรงตรงโคนก้นนะครับโคน กระปุก หางนะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับถ้าชิด ถ้าชิดแบบนี้นะครับ ถ้าชิดแบบนี้ ถึงถึงจะชิดแบบนี้แต่ กระปุกหางนี่ครับ โคนหางเนี่ย จะแบบนี้นะครับแบบนี้ ห่างแบบนี้ ตัวเมียแน่นอนนะครับ มันชิดแบบนี้นะครับอย่าไปคิดว่าจะ เป็นตัวผู้นะครับ ถ้าตัวผู้จริงๆนะครับ ชิดแบบนี้ก็ดีนะครับเวล ไอกระปุกหางจะง้ำลงแบบนี้นะครับ พอขี้ออกได้นะครับพอขี้ออกได้ไม่ไม่ใช่ไข่นะครับเนี่ยมันจะปิดเปิดอย่างนี้ครับถ้านก ชิด ตะเกียบชิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดแบบนี้ นะครับก็คือตัวเมียครับ ถ้า ถ้าเขา ถ้าเขาถึงใบเจริญพันธุ์เขาจะตัวนี้จะอ้าออกหนึ่งตัวนี้ตัวนี้จะ อ้าออกแบบนี้ครับ เขาเรียกว่ากระดูกอุ้งเชิงกรานนะครับเนี่ย ของตัวผู้จะปิดง้ำแบบนี้ครับ โคนโคนหาง ง้ำลงแบบนี้นะครับอันนี้จับชัดเจนนะครับบางคนจับว่าชิดแต่เกียบชิดแต่เกียบแข็งนะครับไม่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ถ้าง้ำแบบนี้นะครับ รูพอรูทวาร พอขี้ขี้ออกได้นะครับ นี่คือตัวผู้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ คือตัวเมียนะครับ เวลามันพร้อมที่จะผสมพันธุ์มันจะอ้าออกแบบนี้ ไข่ออกได้ ขยับออกได้นะครับใบเจริญพันธุ์ถ้าเจริญพันธุ์มันจะอ้าออก ถ้ายังไม่ถึงใบเจริญพันธุ์เขาก็จะอยู่แบบนี้ นี่ครับวิธีดูนะครับ แล้วทีเนี้ย หลังจากดูตัวเมียนะครับเดี๋ยวผมจะให้ อ่าจะเอาตัวผู้ให้ดูตัวนี้ก็คือสองกุกเหมือนกันครับตัวนี้จะดิ้นหน่อยครับนี่ครับลักษณะนกตัวผู้นะครับ เนี่ย ลักษณะนกตัวผู้ดูใกล้ๆเลยนะครับ หัวจะต่างกันขาแข้งจะต่างกันนะครับ เอ่อนั่นใช่ไหม นี่คือนกตัวผู้นะครับสนับปงสนับปีกหัวคอนะครับจะต่างกันนะครับ ไม่ใช่ว่าอาจจะพวกนี้ตะเกียบจะ ชิดกันข้างล่าง โคนหางง้ำลงนะครับตัวนี้เป็นนก ปีก ชิดนะครับปีกหงนะครับเห็นไหมมันจะชี้ขึ้นเลยครับ ปีกหงนะครับสองกุก เต็มนะครับตามที่ผมได้ยินอยู่นี่ก็คือเต็มอย่างเดียวเพราะว่า ไม่ไม่ ไม่ได้ยินเสียง กุกที่กุกเดียวเลยมีแต่สองกุกนะครับนี่คือลักษณะตัวผู้นะครับเนี่ยดูลักษณะดูท่าทางนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเป็นนกต่อนะครับ สองกุกเต็มนะครับตัวนี้ นี่ให้ดูพี่น้องดูลักษณะชัดๆเลยครับ ว่าตัวผู้เป็นแบบไหนตัวเมียเป็นแบบไหนนะครับสำหรับน้องๆนะครับ ท่านไหนที่ไม่เข้าใจหรือท่านไหนที่ สงสัยนะครับก็โทรถามจักรพงศ์ได้นะครับ อย่าลืมนะครับขอฝากอาหารนกนะครับอาหารนกจักรพงศ์แล้วก็นกต่อจวดๆนะครับท่านไหนอยากได้แบบไหนอยากได้ยังไงโทรถามได้เลยเบอร์ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด สอง หก สาม หก สองหรือ ทักไลน์แบบเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สอง เก้า ห้า หก สอง คุยเรื่องนกนะครับปรึกษาเรื่องนกอาหารนกนะครับนกไม่สบายนกป่วย นก ไม่กินอาหารนกกินอาหารแล้วทำไมไม่คึกนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับก็โทรถามจักรพงศ์ได้เลยนะครับจักรพงศ์จะตอบพี่น้องแล้วก็ พูดว่านกตัวผู้หรือตัวเมียนกมงคลเป็นแบบไหนนกไม่มงคลเป็นลักษณะอะไรนะครับก็ สอบสอบถามได้นะครับเนี่ย สวยไหมครับตัวนี้สองกุกนะครับสองกุกเต็มนะครับดูลายดูสนับปีก ก็ ชัดเจนดีนะครับเนี่ย สองกุกเต็มเต็มนะครับตัวผู้ตัวเมียเป็นแบบไหน อ่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะ วางก่อน ปวดแขนแล้วอ่าก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเศร้าเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัดสมุนไพรนกต่อจวดๆนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับอ่าพวกที่หลอกลวงก็มีนะครับทุกวงการนะครับทุกวงการมีการหลอกลวงนะครับอ่าหลอกเอาตัวนกตัวหนึ่งมาโชว์แล้วก็ขายอีกตัวหนึ่งนะครับมีนะครับเขาคง เกลียดผมพอสมควรที่ผม มาคุยแบบนี้นะครับแต่ผมก็ไม่อยากให้พี่น้องชาวนกเขาของเรานะครับ ต้องมา เป็นเครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือที่ให้เขาโกงได้นะครับเอามาโชว์ว่าเอ้ยตัวนี้ นกต่อราคาเท่านั้นเท่านี้ราคาถูกๆผมจะย้ายที่ผมจะย้ายบ้าน ย้าย ที่บ้านเขาไม่ให้ผมเลี้ยงเนี่ยอย่างนี้ครับ เราก็ต้อง วิเคราะห์ดูว่าผมซื้อมา สามพัน สี่พัน เนี่ยผมจะขาย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย ค่าส่งอีกห้าร้อยก็เป็น สองพัน เอาเลยเล่นได้ทั้งวัน นี่แบบนี้นะครับ คารมลมปากนะครับลมปากของคนนะพูดได้นะครับแต่ทำไม่ได้นะครับอย่าหลงเชื่อพวกนี้นะครับ อย่าหลงเชื่อพวกนี้ มันมันอยู่ในวงการนกของเรามันมีหลายประเภทนะครับคนดีคนไม่ดีนะครับให้ให้ เราก็ปกป้องตัวเราเงินเราก็หามา ยากเหมือนกันนกเขาก็หามายากเหมือนกันเพราะว่ากว่าจะเป็นนกต่อได้ต้องปีหนึ่งขึ้นไปนะครับจะไป ฝึกไปต่อกว่าจะคัดมาได้ตัวหนึ่งนะครับนกต่อไม่ใช่ว่ามันจะถูกนะครับ เอ่อมันถูกสำหรับคนมีตังค์คนไม่มีสตังค์ซื้อไปตัวเดียวนะครับ พลาดเลยเอ่อไม่สามารถที่จะ เอ่อคุยกับคนซื้อได้นะครับบางทีก็ปิดเครื่องหนีเขาเลยนะครับ เอ่อบางทีก็บล็อกเลยนี่ แบบนี้ก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะ มาคุยกับเรานะครับ ทักไปครั้งสองครั้งเขาว่าจะเยียวยาเขาว่าจะ เคมให้นะครับ ไม่เคมนะครับ แต่บางท่านนะครับบางคน คุยกัน รู้เรื่องนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ คุยกันรู้เรื่องเราจะเอาให้ ก็กลัวจะไม่ดีนะครับกลัวเป็นนกไม่ดีกลัวเป็น อย่างนั้นอย่างนี้เขาเคยโดนมานะครับเขาโดนมาแล้วมาหาจักรพงศ์แล้วที่นี่โอ้โหกว่าจะคุยกันรู้เรื่อง คุยกันเข้าใจก็นานพอสมควรนะครับ เขาก็ได้ไปก็โอเคนะ ยังไงก็เปิดใจให้กันเลยนะครับเรื่องแบบนี้นะครับคนอยากได้ก็อยากได้คน จะเอามาหลอกก็มีนะครับให้ให้พี่น้องอดูด้วยนะครับ นกนี่ครับ เอาไป เอาไปปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนที่เปลี่ยนอากาศ เปลี่ยนบ้านใหม่นะครับก็สามารถที่จะหยุดขันสักพักหนึ่ง วันสองวันสามวันหรืออาทิตย์หนึ่ง บางตัวไปถึงที่ อยู่ใหม่นะครับได้โดนอากาศ โดน อาหารใหม่อาหารไม่เหมือนที่เคยกินอยู่กับเจ้าของเก่านะครับเขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนผัดเปลี่ยนขนได้นะครับหยุดขันเลยนะครับเนี่ยผมซื้อนกเข้ามานกต่อแท้ๆนะครับ ซื้อมาไม่ใช่ว่าแต่พี่น้องนะครับ ที่ซื้อนกไปนะครับผมซื้อมาเหมือนกันซื้อมาปุ๊บมาถึง มากินอาหารจักรพงศ์ปุ๊บ นก ขันดีๆคูดีๆเงียบไป นะครับเงียบไป ไม่ใช่ว่าเขาเงียบไปในทิศทางที่ไม่ดี เงียบไปในทิศทางที่ดีหลังจากกินอาหารจักรพงศ์แล้วครับผัดขนผัดนั่นเรียบร้อยเนี่ยเหมือนผมเอาเจ้าลาล่ามานะครับ เอ่อเป็นสิว เอ่อตาแฉะมาเลยหัวไหล่เปียกนะครับ แล้วก็พอได้มากินอาหารจักรพงศ์ปุ๊บผมไม่เคยผมไม่ให้ยานะครับผมไม่ได้ให้น้ำมันตับปลาผมลองดินดำจักรพงศ์และ ธัญพืชข้าวขัดสมุนไพรจักรพงศ์ให้กินอย่างเดียวนะครับกับ น้ำธรรมดา เดี๋ยวนี้ จวดเลยครับไม่ไม่ ไม่มีสิวนะครับ แถวขอบตานี่ที่ คล้ำๆนะครับ ขนเนี่ยเขาเขาใช้ใช้เท้าเขี่ยเขี่ยเขี่ยขนนี่ตามรอบตานี่ไม่มีขนเลยตอนนี้เต็มนะครับขนหัวขนตัวหัวไหล่แห้งไม่ถ่ายขนออกใหม่โอ้โหสุดยอดนะครับเดี๋ยวนี้เอาไปต่อก็จวดเลยนะครับไปต่อก็จวดเลยขึ้นต้นไม้ก็ขันนะครับอ่ะ ก็คุย นานแล้วเอ่อก็ สรุปว่าเรื่อง นกนะครับ นกตัวผู้นกตัวเมียเป็นแบบไหนนะครับนกตัวผู้ ให้สังเกตนะครับนี่แหละผมว่านี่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 แบบนี้ที่ผมว่านี่ ตะเกียบแบบนี้ครับเนี่ย อ่า ติดกันแบบนี้ใช่ไหมครับ ไอตัวตัวเมียติดกันไม่ใช่ว่าจะแต่จะเป็นตัวผู้นะครับ ถ้าข้างบนในห่าง เอ่อโคนหางห่างนะครับกระปุกก้นในห่างแบบนี้ พอเขาจะไปถึงวัยเจริญพันธุ์เขาคึกขึ้นมาเขาได้กินอาหารดีเขาก็อ้าออกได้ เพื่อจะไข่นะครับ ถ้าตัวผู้นะครับถ้าตัวผู้มีรูไว้สำหรับขี้อย่างเดียวนะครับนี่ก็คือเนี่ยมันจะง้ำแบบนี้เลยครับ กระปุกหางจะง้ำแบบนี้ ลองจับดูนะครับไม่ไม่เชื่อจักรพงศ์อย่าเพิ่งเชื่อนะครับให้พี่น้องไปจับดูว่าจับมาหลายๆตัวว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าเหมือนจักรพงศ์พูดหรือเปล่าว่า ถ้าถ้าตัวผู้จะง้ำแบบนี้อย่าเข้าข้างตัวเองว่านกตัวเองเป็นตัวผู้ นะครับ ให้ให้ มันชิดอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้เปิดอย่างเงี้ยอย่าเข้าข้างตัวเองเป็นตัวเมียแน่นอนนะครับ ถ้าแบบนี้ ง้ำแบบนี้ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ่ะก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศอ่าที่ อ่า ให้ความไว้วางใจ จักรพงศ์ นกบ้าง อาหารบ้างนะครับ แล้วก็ธัญพืชผสมสมุนไพรข้าวผสมสมุนไพรแล้วก็เส้าพะเนียดนะครับ ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับเส้ามีพะเนียดมีนะครับให้พี่น้องอ่าส่งเสียงมานะครับก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับปลายฝนต้นหนาวทางพี่น้องทางภาคใต้ก็จะเข้าฤดูฝนนะครับก็ให้ระมัดระวังร่างกาย อุ่นร่างกายนะครับกินน้ำขิงนะครับตอนเช้าดื่มน้ำขิงตอนเย็นดื่มน้ำขิงก่อนก่อนนอนนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกายเราจะได้อบอุ่นจะได้ไม่เป็นไข้เป็นหวัดนะครับพี่น้องชาวเหนือเหมือนกัน ความหนาวกำลังจะเริ่ม แผ่มานะครับลงมานะครับพี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวเหนือพี่น้องชาวภาคตะวันออกพี่น้องชาวภาคตะวันตกนะครับพี่น้องภาคกลางนะครับก็ให้รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ คุยมาก็นานพอสมควรนะครับสรุปว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นแบบไหนถ้าใครไม่เข้าใจก็ โทรมาถามจักรพงศ์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อาหารผสมสมุนไพรจักรพงศ์นะครับ วันนี้จัดเตรียมนะครับ ออกส่งนะครับ หลังจากดินดำผสมสมุนไพรและธัญพืชผสมสมุนไพรข้าวขัดสมุนไพร หมดสต็อกนะครับ วันนี้ให้ทีมงานจัด เต็มอัตราศึกนะครับ ท่านไหนที่อยากจะให้นกท่าน จวดนะครับ นกต่อ ออกต่อไม่คึกไม่ขันไม่สู้ไม่จวดนะครับ ทักหา จักรพงศ์ได้เลยนะครับ ด้วยอาหารนกเขาใหญ่ผสมสมุนไพรจักรพงศ์ อาหารนกเขาใหญ่หาซื้อที่ไหนก็ได้ เรื่องสมุนไพรต้องไว้ใจจักรพงศ์ครับ จวดๆครับ